ขั้นตอนการกรอกข้อมูลทรัพย์ประเภทเครื่องบินผู้ใช้ระบบเมเกอร์ล็อกอินเข้าสู่ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจห้เมเกอร์คลิกเมนูจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจเลือกเมนูย่อยบันทึกคำขอจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจค่ะท่านจะพบกับหน้าจอคำขอจดทะเบียนสัญญาหลักประกันหน้าจอรูปนี้ หน้าจอผู้ให้หลักประกันและหน้าจอผู้รับหลักประกันตามลำดับโดยสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่หน้าจอหลักระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจไปที่คู่มือสื่อการเรียนการสอนและไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ Maker ค่ะเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้ท่านคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะท่านจะพบกับหน้าจอ ผู้บังคับหลักประกันไม่ต้องระบุผู้บังคับหลักประกันเนื่องจากไม่ได้นำกิจการมาเป็นหลักประกันค่ะจากนั้นให้ท่านคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะท่านจะพบกับหน้าจอหลักทรัพย์ให้เมกเกอร์เลือกข้อมูลหลักทรัพย์เป็นประเภทเครื่องบินระบบจะแสดงหัวข้อเครื่องบินให้เมกเกอร์ maker, คลิกเพิ่มรายการด้านขวามือของท่านค่ะเมกเกอร์ maker, สามารถเลือกเครื่องบินได้2วิธีค่ะ วิธีแรกเพิ่มกลุ่มเครื่องบินโดยมูลค่าทรัพย์สินและจำนวนเงินที่เป็นหลักประกันของกลุ่มจะเป็นตัวกำหนดมูลค่าทรัพย์สินและจำนวนเงินที่เป็นหลักประกันของทรัพย์สินภายในกลุ่มค่ะวิธีที่2คือเพิ่มเครื่องบินแบบแยกเครื่องบินค่ะซึ่งในที่นี้เราจะเลือกแบบเพิ่มเครื่องบินแบบแยกเครื่องบินค่ะระบบจะแสดงร,รายละเอียดเครื่องบินจากนั้นให้เมคเกอร์กรอกรายละเอียดเครื่องบิน ที่ท่านนำมาเป็นหลักประกันคลิกเลือกประเภทการมีทะเบียนกรณีเลือกประเภทไม่มีทะเบียนคลิกเลือกประเภทเอกสารอ้างอิงระบุวันที่เอกสารอ้างอิงโดยคลิกที่ไอคอนปฏิทินด้านขวามือของท่านค่ะกรอกรุ่นของอากาศยานกรอก s ียล a l number จากนั้นกรอกมูลค่าตามสกุลเงินทั้งมูลค่าทรัพย์สินและจำนวนเงินที่เป็นหลักประกันหากอัตราแรกเปลี่ยน เป็นสกุลเงินบาทช่วงอัตราแลกเปลี่ยนจะเท่ากับ1บาทค่ะถ้าเรือสกุลเงินอื่นจะต้องระบุอัตราแลกเปลี่ยนด้วยค่ะจากนั้นให้ท่านนำเมาส์คลิกที่ว่างหนึ่งครั้งและระบุอัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ของมูลค่าทรัพย์สินโดยคลิกที่ไอคอนปฏิทินด้านขวามือของท่านค่ะจะเห็นได้ว่ามูลค่าทรัพย์สินในช่องมูลค่าตามสกุลเงินและช่องมูลค่าทรัพย์สิน จะต้องมีมูลค่าเท่ากันและจำนวนเงินที่เป็นหลักประกันในช่องมูลค่าตามสกุลเงินและช่องจำนวนเงินที่เป็นหลักประกันจะต้องมีมูลค่าเท่ากันค่ะจากนั้นให้เมเกอร์เลือกข้อมูลเจ้าของทรัพย์สินโดยคลิกเพิ่มรายการด้านขวามือของท่านค่ะคลิกเลือกเจ้าของทรัพย์สินและคลิกบันทึกให้เมเกอร์ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งและคลิกบันทึกและคลิกตกลง ก็ยืนยันการทำรายการอีกครั้งค่ะและคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะท่านจะพบกับหน้าจอนี้ที่ประกันการชำระหน้าจอเหตุบังคับปรับประกันและหน้าจอผู้ชำระค่าธรรมเนียมตามลำดับท่านสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่หน้าจอหลักระบบจดทะเบียนสัญญาหลับประกันทางธุรกิจคู่มือการเรียนการสอน และไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลับประกันทางธุรกิจเมเกอร์ Maker ได้เลยค่ะเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วและเมเกอร์ได้ยืนยันการทำรายการส่งคำขอให้เชคเกอร์ตรวจสอบแล้วจากนั้นให้เชคเกอร์ล็อกอินเข้าสู่ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจเพื่อตรวจสอบคำขอที่เมเกอร์ส่งคำขอมาให้ตรวจสอบค่ะ ท่านสามารถดูวิธีการกรอบข้อมูลได้ที่หน้าจอหลักระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจคู่มือการเรียนการสอนหล่ะไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจเช็คเกอร์ได้เลยค่ะเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการทำคำขอของระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจประเภทเครื่องบินค่ะ